ค่ะได้เลยค่ะ
อันนี้คือผ้ากัญชงครับ นี่ครับผ้ากัญชง ทำจากใยกัญชงแท้ๆนะครับ
ใยกัญชงของแท้เลยค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็น
เส้นใย
เส้นเส้นใยกัญชง
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบเป็นเป็นม้วนละ
อันนี้ก็เส้นใยที่ต่อแล้วที่ต่อแล้ว
อ่า
อันนี้ไม่ต่อ
อันนี้คือก้อน
อันนี้หินที่ไปขัดเงาผ้ากัญชงให้เป็นเงาแล้วลื่นสวยค่ะ
อ๋อโอเคครับ แล้วตรงนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกแคนมงเนาะ
คอยม้งที่เป็นของวัฒนธรรมม้ง
อ่าโอเคครับผม
ที่เราอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรครับอันนี้สงสัยมานานแล้ว
อันนี้คือ เอ๊ะคนไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นหวีป่ะ
มันเป็นหวีค่ะเป็นหวีที่เราทอผ้าที่
หวีทอผ้าเนาะ
หวีทอผ้าแล้วก็จะมีตะกออยู่ด้านด้านหน้าแล้วก็เราจะได้ทอผ้า
อ่า
แต่นี่คือหน้าไม้ หน้าไม้ของชาวเผ่าม้งที่เราทอผ้าทุกวันนี้คือหน้าไม้
อ๋อโอเคครับ
เขาเรียกว่าหน้าไม้ค่ะ
เดี๋ยวไปซุ้มอื่นต่อเลยนะครับ อันนี้คือผ้า เสื้อผ้าของชาวดอยนะครับ
นี่ก็เที่ยวหนอล่ะ
พี่จำผมได้ใช่ไหม
จำได้
<laughs> ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะ
ได้ได้ได้
ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเป็นอะไร อันนี้เป็นเครื่องประดับมงเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นต่างหู
อ๋อ อืม อันนี้เขาเรียกคล้องคอ คล้องคอติดสร้อย
ใช่ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะอ่ะสร้อยก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าลงช่องได้นะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ถ่ายแล้ว
ปั๊มแล้วก็เขาส่ง เขาส่งไปต่างประเทศ
อ่าใช่ที่บ้านหนูยังปูผ้าปูโต๊ะยังปูของเขาอยู่เลย
แล้ว อันนี้เราเอ่อ ลูกพี่ลูกน้อง
เออ
เขาส่ง
ทำกันเป็นหมู่บ้าน
ใช่แล้วก็อันนี้เรา
เนี่ย มันมีถนนอย่างนี้แล้วมันก็เลี้ยวเข้าไปอย่างนี้บ้านเขาอยู่ตรงนี้
ใช่ อันนี้เราไปฝึกปั๊มที่ที่ปากกลางมา
อ๋อแบบเดียวกัน อ่า
อ่า เราไปฝึกปั๊มแล้วก็เราปั๊มเป็นแล้วก็เราไปซื้อตัวปั๊มมาแล้วก็วันนี้เราก็ซื้ออันนี้ทองเหลืองอันนี้ทองก็ทองเหลือง
อ่า อ่าทองเหลืองอ่าอ๋อสายเดียวกัน
ใช่ แล้วก็สั่งน้อง ใช่สายเดียวกันแล้วก็สั่งน้องชายว่าอย่าได้ตัวปั๊มน้องชายมาว่าอย่าได้ก็น้องชายจะสร้างให้น้องชายก็จะสร้างให้เออแล้วก็ตัว
อ่า
ตัวนี้ก็ตัวปั๊มแล้วก็ตัวตัวที่ปั๊มนี้แล้วก็มีตัวหนึ่งตัว ใช่ที่สิ่งให้ปั๊ม
ใช่ไหมหมอจี
อันนี้ไปประกวดที่
ตาบน
ตอนตรงที่แรกไปประกวดที่นี่ได้อันดับที่สาม
ผ้ากับผ้ากระโช
อืมได้อันดับสามอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อกระเป๋าผ้ากัญชงนะครับ
อื
ค่ะ
มได้อันดับสามเลย
โอ้สวยสวยสวย
ได้เนี่ยสอน
แล้วประกวดที่ไหนครับเนี่ย
สวยครับสวย
จังหวัดตาก
อ๋อไปประกวดจังหวัดตากเนี่ย
เพื่อวันที่หกนี่เอง
อ่าได้อันดับสอง
อ๋อเมื่อวันที่หกนี่เอง
ค่ะ
ดีมากเลยครับ
ก็ นี่ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยที่ใช้มือดู ได้ที่สาม
อืม
ค่ะ เมื่อก่อนนี้ได้ได้ที่หนึ่งนี่อยู่นี่ เมื่อก่อนได้ไปประกวดได้ที่หนึ่งนี่
อ๋ออันนี้ อันนี้ได้ที่หนึ่งเลยนะ
จ้าตัวนี้นี่อะไร ใช้มือใช่ไหมใช้มือแล้วก็ได้ได้ที่หนึ่งมาค่ะ
อ่าอ่าครับ โอเคครับ
ค่ะมีสองค่ะ
ขออนุญาตครับ